สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ อยู่กับผมไอซ์จักรพันธ์กนสูตรครับ
แล้วก็หนูเรนนี่ค่ะ นี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ที่พวกเราอยู่ในโลกเสมือนจริงแบบนี้อ่ะ
วันนี้ครับเรนนี่และไอซ์นะฮะก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ย
อืม
มารู้จักกับคอนโดมิเนียมจากทาง SC Asset กัน ถึงแล้วครับเรนนี่ โอ้โห และตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่โครงการ The Clef Park Residences ครับ
หรูหราอลังการสวยงามมากๆอีกแล้วค่ะพี่ไอซ์
ไปชมห้องตัวอย่างที่นี่กันเลยดีกว่า นี่เลยนะครับ มาที่ห้องแรกกันเลยครับเรนนี่จะบอกว่าเป็นแบบ
ค่ะ
one bedroom นะ
อ๋อ
ขนาดเนี่ย สามสิบสี่จุดเก้า ตารางเมตรครับ
อืมกว้างมากจริงๆ
กว้างมาก ๆ ครับ จะบอกว่าความสูงเนี่ยเขาให้ถึง สาม เมตร
อู้สามเมตรสูงมากเลยนะคะพี่ไอซ์
โปร่งมากเพราะว่าคือ Luxury Condo ไง โอ้โห
มากเลยอะตอนนี้
นี่หนีมาแช่อ่างคนเดียวเลยนะคุณผู้ชมดูเขาฮะ ชอบใช่ไหมห้องนี้
ชอบมากเลยค่ะพี่ไอซ์
<laughs> ห้องน้ำที่นี่เนี่ย
อ๋อ
เป็น Double Access นะ
อืมยังไงคะ
ก็คือสามารถที่จะเข้าจากห้องนอนตรงนี้ก็ได้ บอกแล้วว่าเหมาะสำหรับการพาเพื่อนที่อเกรดามาที่ห้องนี้มาก
โอ้ย
นะฮะ
มากๆเรนนี่ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอส ซี Asset มากๆเลยนะคะ ที่ได้ให้โอกาสเรนนี่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย ถ้าหากว่ามีใครสนใจอยากจะให้เรนนี่มาร่วมงานแบบนี้ก็ติดต่อเรนนี่มาได้เลยนะ เรนนี่อยากให้เพื่อนๆทุกคนไปติดตามให้กำลังใจเรนนี่ด้วยที่ช่อง เอส ซี Asset นะ ไปดูกันให้ได้นะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเรนนี่ด้วยนะคะ